สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมมาตรการเยียวยารอบใหม่ออกมาแล้วนะครับผมซึ่งจะเป็นการเยียวยารอบใหม่โดยมีการลดค่าน้ำค่าไฟนะครับและก็แจกเงินคนจนเพิ่มนะครับใครที่ได้รับสิทธิ์บ้างนะครับใครที่จะได้รับสิทธิ์ในการเยียวยารอบใหม่บ้างมาฟังกันเลยนะครับผมสำหรับมาตรการเยียวยารอบใหม่นะครับซึ่งจะเป็นมาตรการที่ให้สิทธิ์คนที่มีบัตรคนจนนะครับได้รับเงินเยียวยารอบใหม่นี้นะครับซึ่งการลงทะเบียนบัตรคนจนจะเปิดให้ลงทะเบียนใหม่นะครับเพื่อที่จะให้ ระบบนะครับได้คัดกรองผู้ที่มี บัตรคนจนนะครับผู้ที่ ได้รับความเดือดร้อนจริงๆนะครับผมโดยนะครับ รัฐบาลนะครับก็จะแจกอีก สองจุดเจ็ด หมื่นล้านบาทนะครับซึ่งจะเป็นการเก็บเพิ่มคนที่ลงทะเบียนตกหล่นนะครับซึ่งใครที่ยังไม่เคยลงทะเบียนก็สามารถลงทะเบียนเพิ่มเติมได้นะครับผมส่วนใครที่ลงทะเบียนไปแล้วแล้วมีบัตรคนจนแล้วนะครับแล้วไม่เข้าเงื่อนไขของเขาก็อาจจะถูกตัดสิทธิ์ได้เช่นกันนะครับผมโดยนะครับ สองหมื่นเจ็ด หมื่น อ่า สองจุดเจ็ด หมื่นล้านนี้นะครับทำอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีการนะครับขยายมาตรการบรรเทาค่าน้ำค่าไฟนะครับผมแล้วก็มีการจัดสวัสดิการแห่งแห่งรัฐคือผู้ที่มีบัตรคนจนอยู่แล้วนะครับก็จะได้รับการเยียวยานะครับก็จะเป็นค่าเดินทางค่าก๊าซหุงต้มแล้วก็คนพิการก็ยังได้รับสิทธิ์เยียวยานี้ด้วยนะครับผมรวมได้รับสิทธิ์ด้วยนะครับผมโดยจะมีการจัดให้ลงทะเบียนสำหรับผู้มีรายได้น้อยนะครับรอบใหม่เนี่ยอยู่ที่ สามพันห้าร้อยสามสิบ ล้านบาทนะครับใครที่ไม่เคยลงทะเบียนคนละ คนจนนะครับและไม่มีบัตรคนจนสามารถลงทะเบียนได้นะครับเพื่อคัดกรองนะครับเข้าสู่ระบบแล้วก็ได้รับบัตรคนจนนะครับสามารถรูดซื้อสินค้าและบริการตามร้านค้าที่ร่วมรายการได้นะครับผมส่วนค่าไฟนะครับปัจจุบันนะครับประชาชนก็ได้รับการช่วยเหลือค่าไฟอยู่ที่ห้าสิบหน่วยนะครับ เป็นระยะเวลาสามเดือนนะครับสามารถใช้สิทธิ์ใช้ค่าไฟฟรีฟรีนะครับกรณีที่มี ผู้ที่มีบัตรนะครับใช้ไฟฟ้าไม่เกินห้าสิบหน่วยก็จะได้รับไฟฟ้าฟรีส่วนค่าน้ำประปานะครับก็เป็นการสนับสนุนวงเงินหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับกรณีใช้น้ำประปา เกินหนึ่งร้อยบาทแต่ไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทก็ยังได้รับความช่วยเหลือนะครับผมก็จะเป็นจากเดิมก็จะเป็นหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนนะครับก็จะเป็นการช่วยเหลือเยียวยานะครับสำหรับผู้ที่ไม่มีการได้รับการช่วยเหลือมาก่อนก็สามารถที่จะลงทะเบียนเพื่อขอรับความช่วยเหลือได้นะครับทั้งนี้นะครับผู้ที่มีบัตรคนจนนะครับก็ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับย้ำอีกครั้งนะครับคนที่มีบัตรคนจนอยู่แล้วนะครับต้องลงทะเบียนใหม่นะครับเพื่อยืนยันตัวตนนะครับแล้วก็เพื่อคัดกรองนะครับ ว่าเป็นผู้ที่มีคนจนจริงหรือเปล่านะครับก็จะได้รับสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟนะครับผมใครที่มีอยู่แล้วและเข้าเกณฑ์อยู่แล้วก็ได้รับสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟในการยูแย เยียวยารอบใหม่ครั้งนี้นะครับซึ่งจะเป็นการลดน้ำค่าน้ำค่าไฟแจกเงินเยียวยาคนจนเพิ่มนะครับผมนี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม